พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนนะจะได้มากินจิ้มจุ่มจ้ะ พ่อใหญ่อยากจ้ะพี่น้องจ๋าพ่อใหญ่อยากจิ้มจุ่ม จุ่มจิ้มมันเนาะ
เดี๋ยวแพ่ไปอัดคลิปเล็กน้อยลำ
ก็บ่อัดดอก
เดี๋ยวล้ำมาฝน
บ่จ้ะ
ตับจะนะเฒ่า
ใส่เมื่อกี้นี่
น้อยมากก็เสียไปรับอยู่
ก็บอกว่าโทรหาแม่ยายยุโทรอีหยังเฒ่า เก็บเอา ที่คนมากิน
เออ
มากินว่าคน
เออ
มันฮ้อนดูเอาตายตาย
เดี๋ยว
โลกก็บ่ลง
ขึ้นจมูก
เออโอ้ยเนาะฮ่าฮ่าฮ่าอยู่จะก็เป็นอี
นึกว่าแก่นคือตาเขียนแล้วอยู่ว่าไอ้ฝนไปตุบหลังแม่ซั่นเด้อ
สัตว์ตุ่มในกลางดังเดือดซอกเอ้าวาซาบิมันบ่เดือดหรอกค่ะพี่น้องจ๋า
กินหลายคำเลยมันขึ้นคือคำขึ้นคำ
แล้วพ่อ
ตอนนั้นข้าเว้าข้าเว้ากับอันนั้นเนาะ
แล้วพ่อเลย
นี่เดี๋ยวมันยากของกันเนาะมีของกันกี่
เจ้าไปสมัครแล้วแต่ยังสิสมัครอีกอยู่เนาะ
จำไม่ได้
สมัครเท่าไหร่200อยู่ตอนนั้น
อืม
เออเขาก็คือดีนะเขายังอยู่จ้างเงินคือ
เนาะเอายังดีอยู่ดี
อีเจ้าพวกเขาขายมันต้องซื่อสัตย์
คุณละคนมาบอกว่า
วาย โทรยัง โทรหาแม่อยู่ยังโทรใหม่ยัง
ตอนนี้อะท่านไปเอายาอยู่ขอนแก่นลองมากินเบิ่งอยู่
ที่ว่าเพิ่นมาส่วนน่ะมั้ง
ไป
ยายดียายดีมาส่วน
มาเยอะนะนั่นน่ะแต่มันก็บ่แม่นถือกันเสมอไปเนาะแต่พูดถึงว่าเขาหากันลองกินเบิ่งนา
เดี๋ยวแต่ว่าอันนี้น่ะดีเด้ทุกๆโรคเป็นมะเร็งพวกนั่นก็ได้หาย
อายุเอามากินจิ้มมากินจิ้มจุ่มเนื้
กินได้ยากนะ
เก็บมาเลย
มามา
มาเลย
นี่โอกับอยู่นี่
เพิ่งจะลงได้มือเดียวอยู่เลย
นี่ออกก็อยู่นี่มา
ลงมือเดียวลงมือเดียว
มามา
มือหนึ่งมันไม่ถนัด
มามามา
ตึ๊ดตึ๊ด
ฝนเอาขวดยามาอันมาเลยฝน
เพราะนั้นได้กินได้เด้ได้รู้ละ
พอ
แล้วก็บ่ตายปอดแล้วก็เศร้าพอนี่อ๋อบอกปอดจะหายพอนี่ล่ะ
เออไป
เดี๋ยวเจอนี่เด้อเดี๋ยวก่อนจับมันย่ายมันจะสิตกปิ้งก็เอาผลเลยจะลืมพริกเด้
เราก็จะอิ่มแล้วล่ะ
มันไปตา คนละจักบาทยาย
มันคันซื้อได้ก็ 800 ซื้อในอัน 850 ซื้อในอันคือสมัครนี่ล่ะ สมัครเป็นสมาชิก 850 แต่ว่าหาไปซื้อเองก็บ่ได้เสียดอกเขาคนละ 800 ตัวนั้นจะ 950 ตัวเข้มข้นน่ะ กินหัวมันก่อนเริ่มแรกเลยน่ะ
800
จังปล่อยกินตัวจืด
เขาเอา โอ้ 850 แหละ เขา 2,500 ค่าส่ง 200
ค่าส่งแพงเนาะ เพิ่นเตรียมจานมาให้ประยุทธ์นะ
มา ก่อนมา
โอ้ยเนาะ สิป้อนหมา
กินไว้แม่ มันต้องเป็นมัน
หาถุงมาใส่ขยะพร้อมเด้อ ใส่ขยะอันนี้ ที่เคยเซ็ตนี่ เอามาเลยติล่ะ ตั้งแต่นานแล้วก็บ่เอามาใส่
ใส่บ่สิได้แม่
ไปเอาเตรียมของมาก่อนสิใส่ให้ดอก ไปพอ
มากินกับไข่แน่ดอก เห็ดออกบัดนี้ เออ ไปเก็บเห็ดอยู่สองมื้อ
อยู่ไส
ขาหัวเลย ออกบ้านเฮาแม่ เห็ดเผิ่งมันออก
เออ เห็ดเผิ่งน้อยนะ
มื้อแรกมันออก บ่ได้ไปยามเช้ามันบ่ ไปยามเว็นฮ้อนฮ้อนฮ้อน แต่มาเก็บตาน้อย
โอ้ย
ยามเช้า
มาแกงเนี่ยเนาะ
ยามมื้อเช้าไปอีกบัดนี้
เออ เออ ลงไป ลงไป
ได้มาตาน้อยนึง
เออ
พี่ด่าข่อยก็เลยบ่สนใจข่อยเลย
ลงไปลงไป
ก็เลยมาแล้ว เก็บบันผูอันนั้น
ลงไป
ขอบักแตง มันว่าข่อยไปบ่งึดเงินงึดทองหยังมันก็จมไปน่ะ
อย่าซน
ข่อยก็เลยเซาไปซั่นเลย
อย่าไปให้มันหลาย อย่าไปให้มัน
พอ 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 มันสิกัดเด้ อย่าไปให้มัน ปล่อยมันเลย ไปให้มัน อย่าไปให้มัน
อย่าไปให้มัน เคย
บ่เคยดอกเจ้าน่ะ ไม่ได้กินก็เอิ้นมาให้คือกันน่ะเนาะ
ป้อนกัน
เออ มันเคยพะนะ มันเคยได้ไผได้นำพาเพราะฉะนั้นตัว
เฮ้ย
พริกในเด้อ เด้อทางเด้อ ให้ไปยุมา ขนาดว่าปิดได้เด้นี่ ปอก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 คือเก่าอยู่อะ เอาแต่แม่เห็ด เอาบุญเส้นเด้ นี่ใส่เห็ดเต็มมา เอาแม่ยาย
เดี๋ยว
เอาเห็ด
แม่มาลงไป
ปิดก่อน ปิด
ไป
เพื่อกับปิดอะไร เอาใส่น่ะ เดี๋ยวก่อน
เอาเนี่ยไปดูก่อน
มายาย อันนั้นมาเพื่อตะเกียบเสียบให้ เอา
เอาแล้ว พอแล้ว
เอาอีกอันหนึ่ง เอา
บ่ เทื่อละหลายมันกินบ่แซ่บ ต้องเทื่อละน้อย
ไป เอาไปทางไหนหั่นน่ะ
ตะเกียบ
ผลคมลงค่ะ โอ้ย นั่ง 38 ท่าได้เด้อพี่น้องเอ้ย
กระดาษทิชชู่ไหมเดี๋ยวมันตรงน่ะ
เอาไปถิ่มขยะ ก็จะไปตามหากระดาษม้วนสิ กระดาษทิชชู่เนาะ
อยู่เอาหมูบ่
ชิจุ แต่ชิจุ มาหยัง
ยัง
มีอยู่
มีลูกคุณออกจากต้น คนนี้ออกเลย ไป ไป ไป
ฮะ เออ
โทรหาจักไปไส โทรศัพท์ก็บ่ถือแม่นเนาะ
ลงไป
โทรศัพท์สองสามเครื่องบ่ถือคือกันกับข่อยแม่นเนาะ โทรหาโทรไปเถอะ เห็นบ่เขามาส่งของ จนเขามาฮอดเฮือนเขาฮู้หม่องอะนะ มาบ้านเลขที่นี้นะ ผมโทรได้ยินแต่เสียงโทรศัพท์ดังอยู่ในบ้าน เห็นว่า
แล้วแฟนล่ะ
โยเขาว่าพี่
โอ้ย น้ำมันแห้ง
แฟนล่ะ
อ๋อ บ่มี มันเซ็นเอาออกแต่ผลนะมาใส่มันเซ็นให้เอา เอามันเซ็นออกก่อน จะน้ำใส่ให้ดอก
ฝนตอนไหน
เดี๋ยว
จะได้เอาแฟน
กำลังใส่ไอ้นั่นอยู่บนใส่
เดี๋ยวเอาเบิดเลยนี่
ไม่เอาอยู่เหรอ
ในพี่เจ้าแต่ที่โอกัน
กำลังใส่นี่อยู่บนใส่ เดี๋ยว
ใส่ฝั่งหนึ่งเป็นนั่นดอก
นี่นะน้ำนะ
เอาใส่ตัว เออ ใส่ตัว เทใส่ตัว
เจียมมา เจียมมาเฮา
เอาไปเด้อ ใส่เบิดไปเด้อ อันนั้นน่ะ มันก็เดือดดึกๆ เลย มันบ่ได้ยาก หาหม้อปิดให้ก่อน หม้อนี่ฮ้อนไวๆ เด้อ เด้อ อันกองงวดที่อันนั้นจ้ะ
มันระบายก่อนนั่นจ้ะ
เออ อีใบเก่านั่น เพราะนั้นเอาปลั๊กไฟไปถิ่มแล้ว
เนี่ย
จักถิ่มไส หาบ่พ้อ
เอามาใหม่มันบ่เนี่ย
อันนี้มาใหม่ อันนี้ 300 กว่าเก่าเลย ฮ้อนไวก็ดอก จิ้มบ่รู้แฮะ เอาผลมา ใส่อันนี้ โอ้ หลายโพดแมงเลยจุกเลย ก็นั่นเกลือไม้หรือมั้งไม้แห้งตัวนี้ แห้งกันดีๆ มาก็ได้
อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง
เอาไปได้เด้อ ตัวหนึ่งให้ตัวหนึ่ง
โอ้
เอาบ่
หมาจรจัดมันบ่ มันหลายมันบ่ มันก็ไปกินไก่อยู่นานบ่
เห็นเหรอเห็น
เบิดมื้อเบิดค่ำมันบ่ล่ะ นี่ไปเบียร์มาเขามาเจ้าของไปกินน้ำตายเบิดเลยสอง มันกัดไก่แบบว่าให้เขาวางได้เลยแม่ เบิดมื้อเบิดค่ำ ไก่จนแปนเลยอยู่น้ำเนี่ย บ่เหลือเลย
มันกัดทิ้งเลย
กัดทิ้ง กัดทิ้งเลย กัดอยู่เป็นสองสามอาทิตย์ไล่กับบ่ฟังมันบ่ เนี่ยเจ้าเลยไปซื้อยาฆ่าหมามา
หมาเจ้าของตายน้ำสิ
ตายน้ำเดียว ไปซอยเขาหน่อย
เป็นน้อยๆ มัน
มันจะเป็นนี่มันติดกวนอยู่เดี๋ยวมันขึ้นคุ้ม
มันสิกัดปล่อยมัน
ปล่อยมันไป
ไม่หาไม่ต้องให้มันมึงอ่ะกูเอาลง
น้อยค่ะ
เอา
ไปเลย
ลงไป ยังอีก เดี๋ยวเถอะ
ไป
หมูนี่ เอ๊ะ
เนี่ยหัวฮ่าฮ่าบอก
ยายบ่เป็นน้ำเฮามันน่ะ จะไปเอาแตงเด้อมื้ออื่นน่ะ เอาอยู่หั่นล่ะ
โอ้ย มาทีละ 10 หน่วยก็พอ มากินไม่หมดดอก
เอาตู้ไว้ แต่กองไปทีละ 10 หน่วยก็กินบ่หมดลางเทื่อก็ได้ อยากเอาไป แล้วแต่ของก่อน
กินไม่ได้หลายดอก
ต้มแล้วยังมาต้ม
มาแล้วก็ทิ้งหมด แกทิ้ง
ยังให้ต้มบ่
กินไม่ทัน
บ่ทันต้มแล้ว จะมาต้มเองเนาะ เบ็ดแล้วเดี๋ยวนี้
เก็บแล้วก็มาสิ
เบ็ดแล้วก็มาเนาะ ล้างบ่ค่อยดี ล้างมาอีกแล้ว
แล้วก็สิลงต้มใส่หม้อหนึ่งเลย
แล้วก็ต้มหม้อหนึ่งไว้หั่น หม้อครึ่งหม้อหนึ่ง เพราะว่าไปให้ยายแนวหั่น
ของได้เลยจ้า
แกกดิ ไป เยอะแยะ
กินแล้ว
เยอะแยะนี่ เอาไว้แข็งบ่ได้ เอามันแข็งน่ะ
เดี๋ยวยังไงยังค่อย
เออ
นั่น ที่นี่
ทิ่มเลยฮะ
เออ
บ่โอกาอะไรมัน
เท้าเอาแม่นี่มันแข็งบ่ได้น่ะ เดือดดึกๆอยู่
มา ขึ้นมาที่นี่ เจ้าอย่างแรงยังค่อย
ไปคนเด้อ เอ้ย โทษ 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 ได้หมาพี่น้องเอ้ย หมาสิมากินอันจิ้มจุ่มอะเนาะ เสียงปกปกเปียกๆ ครอบครัวหรรษาประยุทธ์แต่งให้ จัดให้ บ่ได้ถ่ายคลิปปักกันปกปกเวกๆ โค้งข้างโค้มเนาะ
มีแค่นี้
ไม่หันละ
นี่ นั่น งานกันอยู่ที่นี่
หมดเดียวละ พี่ก็นำแน่เฒ่าฟังนั่นน่ะ ใหม่เบิดละวัน
แม่ยังบ่กินอันสีแดงอ่ะ
มา มา แม่ แม่ มันสิยาม บ่ต้องให้มันกิน
บ่ต้องให้มันกิน เพราะมันสิยามให้แม่กินเลย
กระทะหมดเลย
เออ ออก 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 ก็สิเช็ด เช็ดเอาพี่น้องเลย ไป ร่อนดีดีเด้อ
แม่ตัวสีแดงอ่ะ
เป็นคนขี่บ่เป็นแม่นเนาะ
เนี่ยตัวน่ะ
น้ำคือกัน บ่ต้องให้มันกินดอก มันเดี๋ยวเบิ่งเหี่ยวอยู่หั่นล่ะ
ยังไม่ลงอีกเลย
ถ่ายคลิปอยู่
คลิปอะไรหมา
โอ้ยหนัว
ไอ้อุ้มละยังอยู่กับหมาเลย
โอ้ย มันสิคาบ
มันสิกัด มันสิกัด
มันบ่เคยเห็นบักหลามสิกัดบักหลามนะ
กัดเด่นมันกัดขาเขาขาขาดเลยมื้อนั้น
กัดคออยู่เนี่ย
มันกัดคอขาดได้บ่
ขึ้นคอหัวลีโอว่าหั่น เห็นบ่ ลีโอย่านบ่
ต้องกินแม่กินปลาบ่
บ่
แต่เบิ่ง เบิ่งอย่างนี้
ไปส่งน้ำฝนเอาใครลุกเฮียนไว้ใครนอน
ตาเคียนแล้วนอนเอง
กิน
มันอยู่ผู้เดียว
เอาผู้เดียว
ลางเทื่อก็ตั้งวงหั่นล่ะ ลางเทื่อก็บ่ตั้ง ลางเทื่อก็ขาหมูก็อยู่หั่นล่ะ เดิก ลางเทื่อค่อยมานอน ลางเทื่อก็มาตะเว็น
น้ำก่อน
เพิ่นนอนบ้านบ่ติด เพราะว่ามันฮ้อน ในบ้านมันฮ้อน พอกินเหล้าเมาปานใดก็ได้เสียบน้อยๆ ก็เอาออกมาได้ มานอนนาได้อยู่ ถ้าเกิดให้นอนบ้านนี่เพิ่นบ่อยู่เลย เพิ่นว่าเพิ่นฮ้อน เพิ่นเอา เพิ่นอยู่บ่ได้
คนเคยอยู่ตรงไฮ่ตรงนา
เพิ่นเคยอยู่
อยู่ตรงไฮ่ตรงนา เออ อยู่ตรงไฮ่ตรงนา ฮ้อนปานใดก็ทนได้เด้ เพราะว่าทำอากาศมันต่างกันนั่นน่ะ อยู่ในหั่นคือมันญาดกันหายใจนี่
เพิ่นอยู่มาตั้งแต่บักก๊อบน้อยๆ พุ่นเนาะ จนบักก๊อบอายุ 15 16 ปี เพิ่นก็สิอยู่ประมาณ 17 18 ปีพุ้นตั๊วเนาะ
ตอนใดพี่ฝนสิมา
แต่ก่อนนี่กี้เกิดพุ่นว่าแม่นสิ
ไม่ได้ มันนำเด้อเฒ่าเด้อ
แม่ ตอนใดพี่ฝนสิมา
พี่ฝนไปเบิ่งแขกอยู่ เดี๋ยวก็มา
มันได้กินไข่ต้มเนี่ย มันสิตีใส่หั่น มันคือบ่ตีเด้อ นี่เฒ่าของเจ้าคือบ่เอาออกเบิดนี่ อ๋อ มาถิ่มใส่ไว้ให้เฮากินได้บัด
กินได้หลายอยู่ตัวละเนาะ
เฒ่าโทรศัพท์มาดู โทรหาน้องเอิ้นดู สต็อปก่อน จ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะ เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ของสาวลาวพากินเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้จ้าพี่น้องจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ จ้า